Ping Mage เราต้องหาการ์ดที่เป็น key เนาะ ก็คือตัว Wi-Fi นะ Wi-Fi 1 แล้วก็
รับใช้ข้า
สนับสนุนโดยเพจ LilightHS นะครับ เพจสตรีมเมอร์และร้านค้า Hearthstone นะครับ มีให้บริการทั้ง skin แพ็กการ์ด Travel Pass Pre-order หรือแม้กระทั่ง Runestone เนาะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่าซื้อเองมากๆแน่นอนนะครับ ที่สำคัญคือพี่เป็นคนบริการเองนะครับ ดูแลทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับ อย่าลืมมาสนับสนุนพี่สอนด้วยนะจ๊ะมึง Wi-Fi Dungeoneer บ้าน โคเคสได้ ถ้าเราเจอ aggro มากๆ เราเล่น Amplify ได้นะ แต่ถ้ามีใบนี้แล้วอะจริงๆ เรา turn 2เราไม่ต้อง Amplify ก็ได้ เราหาโคเค้กอาตัวนี้เลยก็ได้ โอเค เราขึ้น Dungeoneer ได้เลยนะอันนี้เราจะขึ้น Dungeoneer ได้เลย
เสียงคำร้องโหยหวนน่ากลัว
ปกติแล้วอะสไตล์พี่อะจะไม่ชอบ เล่น จะไม่ชอบ hero power เปล่า ถ้าแบบมี play เล่นอะอันนี้ขึ้นอยู่กับเคสด้วยนะ ขึ้นอยู่กับเคสด้วยว่าเป็นอันไหนนะครับ ถ้าแบบมีจังหวะสำคัญอย่างเงี้ย จังหวะที่ต้องฆ่า make sure เงี้ยเราก็ต้องไปนะ ถ้าอย่างเงี้ยเราก็มองว่า เฮ้ย มันคือ2 mana มันคือ play value ถูกป่ะ เราก็ไม่ต้องรีบ เราก็เล่นนี้ไปก่อน อ่าฮะ แล้วก็อาจจะฟีดวิธีหนึ่งฟีดไหม ถ้าฟีดจะดัก2แล้วก็ตาหน้าเขาจะตั้ง something ถูกป่ะ แล้วใช้นี้เคลียร์ได้ เราจะไม่เสียพลังจากตัวนี้ถูกป่ะ พี่อยากเอานี้เพื่อ save ตัวนี้นะ แต่ข้อเสียของ play นี้ก็คือ ถ้าสมมติว่าเรามาจิสเตอร์ดอนกราฟอะมีโอกาสที่จะซวยได้อันเนี้ย ก็คือยิงแค่1เป้า พี่คิดว่าเขาจะตั้งนะ แต่ว่าเขาไม่ตั้ง โอเค เราเล่น โอเค เราเล่นไฟ เราเล่นไฟ เราเล่นน้ำแข็งไปแล้ว เราไม่ได้เล่นมนตาถูกป่ะ แต่จั่ว2ใบก็ถือว่าคุ้มมากแล้ว ตรงนี้เก็บไว้ก่อนเนาะ ระบายได้ เราได้เปรียบอยู่ สร้างทรัพยากรไปก่อน
เวทมนต์ เคยได้ยินมาบ้าง
Amplify ดี อันนี้ดี ถ้า turn หน้าเรายังไม่ได้ฮีโร่ เราอาจจะเล่นใบนี้หาฮีโร่ได้นะ ฮีโร่เข้า turn 7พอดี ตัวนี้มันยัง strong อยู่นะ อันนี้ไว้โต้มังกร โต้มังกร โต้มังกร7ได้ โอเค เราต้องค่อยๆอ่านนะว่าเขาจะเล่นอะไรบ้าง turn 6เป็น turn ฟิจิดาร่าถูกไหม turn 6เป็น turn ฟิจิดาร่า แล้วก็อันนี้โยนสวนฟิจิดาร่าได้ อย่างนี้ก็ช่างมัน เข้าหน้าไป โอเค นี่พี่อาจจะ โอเค เย็นจะเยือกดีมากนะเย็นจะเยือกดีมากอาจจะ ping อ่ะเราอาจจะ ping ตรงนี้เลยอาจจะ ping หน้าแล้วลง Fury ตอนนี้เลือดเรานำถูกป่ะเรา ping ฟรีลง Fury แต่เราอยากเปลี่ยนหน้าไพ่อ่ะถ้าเปลี่ยนหน้าไพ่จะได้อะไรจะเปลี่ยนกี่ใบเปลี่ยน5ใบถูกป่ะน่าสนใจนะ turn หน้าเป็น turn หน้ามันเป็น turn มังกรถูกป่ะ
ของเดิมๆเคยร่ายแหละ
บอกตามตรงท่าทางข้าจะหลงทิศซะแล้ว
เหลืออีก4ได้อยู่ สับเปลี่ยนคือเราอยากได้มาดอนกราฟอ่ะ อันนี้เรามียิงฟรีอยู่ทีนึงไม่เป็นไร แล้วตัวนี้ก็จะพลังก็จะไม่มีถูกป่ะ พลังเราเร่งจั่วขึ้นมาก่อนเราปิงตัวนี้ฟรีได้ ดูเซตของก่อนนะครับเซตของก่อน
เสียงคำร้องโหยหวนน่าขนลุก
อันนี้ต้องฆ่านะเพราะว่าเป็นตัว damage หลักของเขานะครับ ปึ๊บ แล้วก็เราไม่เอาเล่นเกม value แล้วนะเราเล่นเกม เราเล่นเกม control ได้นะเล่นเกม damage ใส่เขา ทำให้ตัวนี้ไม่ได้ใช้พลังนะมันใจนี่ถูกไหม turn หน้ามันอาจจะ Fury something อ่ะเรามี Alibi save
น้ำแข็งของข้า
โอเคคือจิตาร่า เราก็อันนี้ได้สวนได้ทีหนึ่ง
เราทำสิ่งที่คนเป็นทำไม่ได้
โอเค ก็จะใช้แบบของไม่ได้คุ้มค่ามากโอเค
จงคืนชีพ และปลาบปลื้มกับร่างจริงของเจ้า
เราจะได้ damage ตรงนี้ถูกไหม ถือจะเล่นอันนี้เราจะ freeze เราจะ ping ทีหนึ่ง ping เข้าหน้า5 damage ping เข้าหน้า5 damage แล้วก็เซต0เซต0 freeze ถูกไหมเท่ากับว่าเราใช้2 4 6 2 4 6ขาดไป mana หนึ่งว่ะ
สังเกตและวิเคราะห์
ถ้าเรายอมตีตัวนี้จะ lethal ไหมไม่ได้เพราะว่ามันเป็น3 6ถูกป่ะต้องใช้พลังของคนนี้โอเคงั้นเราเล่นแบบ set lethal นะครับ set lethal กับ
หนาว ซะ
defensive set lethal นะครับ เขาเรียกว่า aggressive ไม่ใช่ defensive หรือจะจั่วถ้าจั่วนี้มีโอกาสตายจากตรงนี้ถูกป่ะแต่เรา Alibi เลยได้เพราะเขา Alibi เขาเคลียร์เราไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องเสีย freeze แต่ว่ามันจะใช้ mana ไม่คุ้มนิดนึง แต่ไม่มีปัญหา เพราะ turn หน้าเรามีอันนี้ถูกป่ะเขาไม่มีเวทอะไรที่สามารถเพิ่มเลือดเขาได้ถูกไหม ยกเว้นว่าจะหาเจอแต่ว่า turn หน้าเป็น turn ที่เราเคลียร์บอร์ดอยู่แล้ว turn หน้า turn ที่เราจะปาดบอร์ดทิ้งออกไปอยู่แล้ว เวลาเราเล่น Ping Mage อะเราต้องคำนวณ damage ตลอดเวลานะ อย่าปล่อยละเลยอะแบบว่าเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่เอา เล่นเล่นอย่างนั้นให้แมวข้างบ้านเล่นก็ได้นะครับ Shadow Priest ไม่เก่งครับไม่เก่งไม่เก่ง เราก็ ping ไป
กระดูกเจ้าจะไปกองรวมของคนอื่น
สำคัญคือนั่นแหละอย่างที่บอกเราอ่านเกมให้ดีแค่นั้นเองนะครับ นับ damage จำการ์ดให้ได้ว่าเขามีการ์ด heal จุดอ่อนของ deck เขาคืออะไรแค่นั้นเองนะครับ เท่ไหม เวลาชนะมันก็เท่เท่ตลอดถูกไหมแต่ถ้าแพ้ก็อีกเบอร์หนึ่งแพ้หน้าตาหน้าก็จะจีนหน่อยนะครับ อะไรอีกทีหนึ่ง Shaman จะมาในรูปของ
นี่คือเวทมนต์แห่งความตาย
โอเค Shaman มันจะมาในรูปของ minion ขนาดใหญ่ถูกไหม เพราะฉะนั้นการมีใบนี้ถือไว้ก็ดีนะแต่ว่าถ้าเจอ minion ใหญ่อีโวมาอันนี้ช่วยซื้อชีวิตเราได้แล้วก็ ตัวนี้ draw card คือถ้าไม่ใช่เอ็กถ้าไม่ได้เจอเอ็กโกอ่ะเราเก็บ draw card ได้ เราเห็นการ์ดเราต้องนึกภาพแล้วว่ามันจะมาไงมันจะมา no evo something ถูกป่ะถ้าเป็นลูกปลาเราก็ใช้ ping ยิงได้ใช่ไหมฮะ กดไลค์ได้ด้วยนะกดมันสามารถกดไลค์ได้นะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ มือแรก เก็บ tempo 1 2 3เก็บ Wi-Fi เก็บ Wi-Fi เก็บ Wi-Fi เก็บ Dungeoneer เก็บ Nightcloak นะครับ3ใบนี้นะครับแล้วแต่เคสส่วนใหญ่แต่ Wi-Fi อะเก็บทุกมืออยู่แล้วนะครับ ใบนี้อย่าใช้พร่ำเพรื่อนะสำหรับเจอ Shaman ถ้าเป็น deck อื่นอะเราสามารถใช้ใบนี้เพื่อเรียก2-2เร็วได้แต่ว่าถ้าเจอ Shaman อะมันก็จะอีกเบอร์หนึ่งนะครับ นะถ้าเขาลงไว้แสดงว่าอาจจะไม่มีโนนะ เราก็คอย Dungeoneer ก่อนสูตรเดิมนะฮะอุ๊ย
เสียงถ้ำร้องโหยหวนน่าขนลุก
โอเค ทีนี้ใบนี้สำคัญนะถ้าสมมติว่าเจอ matchup บาง matchup อะเราต้อง control เวทด้วยบางทีเราต้อง control เวท3ใบมันจะเก็บ3ใบแรกที่เราไล่นะครับสำหรับชิวาร่านะครับซึ่ง matchup แบบเนี้ยเราสามารถเก็บไอ้นี่ได้ข้อแก้ต่างมะงึก ข้อแก้ต่างมะงื้อ โอเค เราสามารถเล่นโคเค้กได้ เพราะว่าคอเค้กก่อนอาจจะได้โคเค้กได้อันนี้มาถูกไหมกูจะจริงทำไมเนี่ย <laughs> พี่สองมึงจะจริงทำไม ใบนี้0-0ได้ดีมาก คือ mage อะสามารถลบกับ deck ที่ใช้บอร์ดอะ ได้ค่อนข้างดีมากๆนะ คือถ้า deck ไหนที่ใช้บอร์ดแล้วก็ไม่มี surprise damage อะมันต่อต้าน mage ยากมากนะครับ mage จึงเป็นอีก deck หนึ่งที่น่าสนใจในการเอาไปแข่ง Rewrite Tournament มากๆนะครับ พี่ว่าดีกว่า Big Spell Mage ด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกสำหรับพี่อะ deck ที่เก่งก็คือ deck ที่มันสามารถโต้ตอบ deck ที่มันบุกได้ มีการแก้โจทย์ มีการแก้บอร์ด มันมีการ์ดที่สามารถลุกก็ได้ รับก็ได้ อย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าดีมาก อย่างใบเนี้ยเห็นไหมใบเนี้ยลุกก็ได้ รับก็ได้ถูกป่ะ เหี้ยละ เหี้ยละ Wi-Fi
มันต้องมีทางสิ
หนาวซะ
อันนี้ไว้กันเหนียวนะ turn หน้าเราอาจจะโดนโนมา trade โนกระโดดมา trade แล้วก็อีโวโนถูกป่ะ เราใช้ใบนี้จิ้มในตัวที่มันในนี่
กระดูกใหม่ให้เคี้ยวเล่น
แต่พี่มันก็มีศูนย์นี่แต่ว่าพี่ขี้เกียจมาเล็งไซส์ช้อน 2-3 ใบนะไม่เอานะ
โอลิเจียนตามข้ามา
อันนี้ก็ freeze ไว้ ถ้ากับว่าเสียไป1 act เขาตัวนี้ก็เสียไป1 action ถูกป่ะทำอะไรไม่ได้อยู่ freeze ไปอยู่ freeze ไปยาวๆ แล้วก็เดี๋ยวใบนี้เก็บ Alibi ใบที่2
กระดูกใหม่ให้เคี้ยวเล่น
อีกทีหนึ่งอ่ะ นั่นแหละ นั่นคือเหตุผล
อย่าเล่นลืมเชียวนะข้าคือนางพญามังก
นั่นคือเหตุผล
ร
ที่ทำให้ฉันนั้นเลือกเธอ
มันต้องมีทางสิ
น้ำแข็งเราเล่นโคเคสไปแล้ว อันนี้เราจ่ายรับ4 damage เนาะ damage 16จ่าย2รับ
มันต้องมีทางสิ
เสียงถ้ำร้องโหยหวนน่าขนลุก
โอเค เล่นไฟแล้วก็รับอันนี้
เวลาด้วย
นะเราก็รับไป4 damage รับไปสบายๆเห็นไหม โอเค นี้เป็นยิง2เป็นยิง4ถูกป่ะเราแปลงร่างลุ้นอาราบายได้ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราเล่นอันนี้ได้ เพราะเรามีฟรีอีกจังหวะหนึ่ง
อยากประลองปัญญากับข้า
อาราบายไป มันโคตรเก่งเลย เธอหน้าเราก็เดี๋ยวปิดใช้ตัวนี้ปิดเอา เขาก็ตันเขาทำอะไรไม่ได้โดนอาราบายไป2ดอกแล้วเดี๋ยวมีอาราบายจากคนนี้อีกทีหนึ่ง โอ้โหโคตรเจ็บ
ชีวิตดีๆที่ริมบ่อ
4 4แล้วจะยิง5ถูกป่ะถ้าเรายิงยิงยิงวันนี้จะเกิดทีหลังถูกป่ะยิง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 แล้วก็ยิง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  พี่ว่ายิง2ทีก็ไม่แย่นะยิงก่อนฟีดทีหนึ่ง
ถ้าข้าคำนวณไม่ผิด
ยิงก่อนฟีดทีหนึ่งแล้วเซตอาราบาย เล่นอย่างนี้ได้นะเล่นอย่างนี้ได้เล่นอย่างนี้ ยิงก่อน
ข้าจัดการเอง เดี๋ยวสู้หมดไม่ไหว
เห็นไหมยิงง่ายปุ๊บ5แล้ว โอเคแล้วเราก็ freeze ได้ถูกไหม เราก็ freeze ตรงนี้ได้ทีหนึ่ง freeze 2ตัวพอดี
มารับฟ้าแล้ว
แล้วก็ขึ้นตัวนี้
ได้เวลาฉันล้างเซตัว
ใช่ไหมมีอะไรบายทีนึงเราก็จ่ายเราก็เริ่มจ่ายอะไรมึนๆของเราได้แล้ว นะแต่หน้าปุ๊บก็เหลือน้อยปุ๊บเราก็จ่าย0ปุ๊บเห็นไหมได้ว่าทำไมเราประหยัดอดออมไว้นะครับเพื่อจะมาเล่นอะไร action อะไรประมาณนี้นะครับค่อนข้างแบบเอาอยู่นะได้แบบว่าทำไม mage ถึงเก่งมากๆนะตอนนี้นะครับสวัสดีโมโม่ด้วยนะครับเล่นไปอธิบายไปอย่างนี้ดีไหมหรือว่าเน้นฮาเน้นฮาดีกว่าพี่ผมรู้หมดแล้วต่อไปเรายิงอีกเท่าไหร่เรายิงอีก5เรายิงอีก6ถูกไหมอันนี้เป็นยิงซัด6เดี๋ยวเราจะได้ damage ตรงนี้เขาต้องตั้งของขึ้นมาก่อนแต่เรายังมีศูนย์แบบปางห้ามญาติอีกศูนย์หนึ่งคือใบนี้แม่งโกงมากนะจริงๆตอนนี้0 อีโว1 อีโว ไม่ปัญหานะเท่าไหร่มาเราก็เคลียร์หมดอยู่ดี
เหลือเวลาไม่มากแล้ว
ตัวนี้จะโดนก่อน เพราะว่าตัวนี้ลงมาก่อน
พวกคุณใต้เงาของข้า ต้องมอดไหม้
โอเคเราก็ขุนแผนสกัดทัพนะครับ นี่ไงปางห้ามญาติไปดิเราก็4 4 5 4ใช่ไหม4 5 6 7ไม่ได้จริงๆว่ะแต่ก็ต้องมาก็ต้องไปก็ต้องฟีดก็ต้องฟีดก็ต้องฟีดยังไงก็ต้องเพย์ฟีดอยู่แล้ว
จากการคำนวณของข้า เจ้าต้องใจเย็นไว้
อ่ะเราก็อันนี้ เราก็ damage เข้าหน้าอยู่แล้วนะครับไม่มีเลี้ยวอยู่แล้วนะครับเพื่อคุณนะครับ
เจ้าน้อยโสโครก ใครช่วยลากไปหน่อย
อุ้ย lethal ปะเนี่ยเหมือนจะ lethal แต่ไม่เป็นไรทิ้งไปเลยนะครับ ก็จะแบบเสียวๆหน่อยนะครับก็แบบกันไว้เหมือน lethal เลยว่ะ lethal ป่ะมิ lethal ขอโทษ พี่มิ lethal พี่ขอโทษ
จำนนต่อความขาวทั่วนิรันดร์
โอเค ไม่ทันแล้วถูกป่ะเพราะเธอหน้าเรา ping แล้วก็ชนะแล้ว ปักโทษทีไม่ได้นับเพราะที่เห็นไพ่มันแบบได้เปรียบอยู่แต่ deck ที่มันแบบมีสุ่มเยอะๆอ่ะมันเล่นสนุกเว้ยแต่ว่าเวลาแข่งบางทีมันพึ่งพาไม่ค่อยได้นะครับ
เจ้าทำพลาดมหันต์แล้ว
บอกตามตรงท่าทางข้าจะหลงทิศซะแล้ว
นะก็ปิง ง่ายไหม นะง่ายๆนะครับอ่ะไปดูชาแมนบ้าง อันนี้ได้คลิปแล้วได้คลิปย้อนหลังแล้ว1คลิป